สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าพรุ่งนี้เช้านะคะ ผลไม้ผักสดนะคะ ผลไม้ผักสด อันนี้ก็มี มะนาวแป้นบ้านแพ้ว มะนาวแป้นบ้านแพ้ว อันนี้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งในผักชีฝรั่ง มีหลายอะไรอย่างจ้ะ มีแตงโม อันนี้แตงโมแดง
เอาโทรศัพท์ไปเลยนะ
แตงโมขาว แตงโมขาวอยู่ข้างใน
ว่าอันนี้ถ่ายไว้ใช่ไหม
อืม
หนูขอนะ
ฝรั่งกิมจูสวยสวย ฝรั่งกิมจูก็สวย แอปเปิลก็สวย มะขามป้อมก็มีนะคะ มีหลายอันหลายอย่างพี่น้อง มีแก้วมังกร แครอท ขนมจีน มะขามป้อม ลองกองค่ะ ฝรั่งสวยสวยเหลี่ยมหยาบหยาบ ยามบ่มีก็ยากอยากเลยพี่น้องอะไรก็ได้ หน่อไม้ต้มเสร็จแล้วเนี่ย พริกหยวกพริกยำนะคะพริกหยวกพริกยำ สวยงามมากเลยเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่เนี่ย <laughs> เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่พี่น้อง อันนี้ก็พริกขี้หนูสดนะคะ พริกขี้หนูสดมีคะน้าด้วยทางนี้ก็มีคะน้าสวยๆมาให้ชม รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าอันนี้ถั่วพูนะคะถั่วพู ถุงละยี่สิบบาทอ่อนอ่อนซื้อเบอร์สวยมากพี่น้อง อืมใส่ได้หลาย ถั่วฝักยาวมันละยี่สิบบาท สองกิโลมั้ง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ยหากลางคืน ไฟซองเอาปันไปไต่เห็ดนั่น ไฟซองปันไปไต่เห็ดอะพี่น้อง อืมกลางคืนเนี่ยเนี่ย แตงโม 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 มะพร้าวเผา แตงโมอยู่ข้างใน เต็มรถเต็มลา หลายพี่น้อง แอปเปิ้ลสี่ลูก สี่ลูกนี้จะประมาณยี่สิบห้าบาทนะ ซื้อถูกก็ใส่ถูกพี่น้อง ลูกมันซื้อของบ่ได้แพง ลูกมันซื้อของได้ถูก มันซื้อหลาย อย่างฝรั่งนี่ก็อย่างน้อยสิบห้าถุง สิบห้าเข่ง แอปเปิ้ลก็คือกัน ลองกอง ทุกอย่างซื้อหลายหมด เขาลดให้ แต่เห็นไปนี่ โอ้ย เขามักหลาย คนซื้อหลายหลาย รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า หาซองเอาเป็นซองเขียดพี่น้องเอ้ย มันงามคักหลาย ฝรั่งกิมจู อืม แต่อยู่บ้านเฮานี่ขายโลละสามสิบห้า สี่สิบห้าเดะนี่ นำต้นนำหยังมัน บ้านเฮาคันได้แพงมันก็บ่ลงเนาะ เขาก็สิว่าของจากสวน อยู่นี่ซื้อจากตลาดนี่ มันก็ญาดกันขาย แย่งกันขายพี่น้อง เขาบ่ได้ปลูกเนาะ มีแต่เขาเอากำไรอย่างเดียว
ได้ยัง
ดูถั่วฝักยาวที่นี่ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ ผลไม้ผักสดนะคะ รถพุ่มพวงผลไม้ผักสด มีหลายอันหลายอย่างพี่น้อง อืม ดูพริกพริกหยวกพริกยำก็สวยสวย ซื้อเบอร์สวยมาขาย เบอร์ขี้เหร่มันก็เน่า มะขามป้อมพี่น้องเคยกินบ่มะขามป้อมบ้านเรา เดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกขายเนาะ ปลูกขายก็ได้เก็บมาขายเมื่อก่อนคุแนว ไผก็ปลูกหมด อันใดก็ได้นำป่านำดงบ่ได้ บ่ได้กินดอกพี่น้อง กินอึดอึดอยากอยาก ว่าผู้ใดก็ขึ้นเอา ผู้ใดก็ขึ้นเอา